ไป ไป เมื่อกี้คุณเอาคุณยื่นขนมให้ใคร
ยื่นขนมให้พี่ไอ้ผมยื่นขนมฉัน
คุณยื่นพร้อมกันกับพี่ขามใช่ไหม
ใช่ผมว่าพี่ไอ้อาขนมเธอ
แต่สิ่งที่พี่ไอหยิบกินคือของใคร
อ๋อ ของพี่ขาวขนมถ้วยทีนี้
โอ้โห
แล้วขนมชั้นผมไปไหนทีนี้
คือผมอยากถามว่า
เนี่ยอยู่กับพี่ขามนี่ อุ้ยรถมีดาว
คุณยิ้มทำไมครับ
โอเคอะ
ขนมอร่อย ผมถามน้ำไหนบ่
ว่า
เปลี่ยนหมองนั่งกันบ่เนี่ย
แจ็คกี้ไม่นั่งกันเขาอย่างแจ็คกี้
บ่รู้ อยู่นี่นะ ฉันมาทัน
โตนาสิ
เออ
ตัวเห็นห้องก็ไปวะนี่ กินด้วยหน่อยเขาอยากกินอันนี้อ่ะ
ไม่
ไอ้กินด้วยเยอะ
เอายิ้มแล้ว
บ่กินแต่นี่ก็บ่กินหยังดอก
เฮ้ยน่ะ อิ่มแล้วว่าหายไปดิ
บ่ให้ข่อยบ่
ให้ไอ้ขามอ่ะ
อยากกินขนมถ้วยเหมือนกัน
ไอ้อิ่มแล้ว ไอ้ยังก็เอาเราอ่อนๆเราอยากกินยังก่อน
ที่จริงผมซื้อขนมถ้วยมา2 อันพี่ขาว 1 อันแล้วผม1
เออ
อัน
เออ
แล้วคราวนี้ขนมถ้วยอีกอันหนึ่งหาย
เออ